สวัสดีครับวันนี้ เก้าสิบสอง Shop Sticker Design นะครับพามาชมผลงานของ BMW S พัน R R นะครับที่เข้ามาแต่งลายรถ กับทางร้านนะครับ ก็เป็นงานตัดประกอบและ ขอบมุมนะครับจัดระเบียบโลโก้นะครับสติกเกอร์ขอบล้อนะครับรอบคัน นะครับเดี๋ยวเราไปดูเส้นสายลวดลายรอบๆกันเลยครับ ก็จะเลือกใช้เป็นสีฟ้าแก้วนะครับ สีดำ Kevlar นะครับ สีขาวนะครับ สีแดงสดนะครับ แล้วก็จัดระเบียบโลโก้สวยๆแบบนี้นะครับ สติกเกอร์ขอบล้อก็ออกแบบในสไตล์ของทางร้านนะครับ สามารถสั่งไปติดได้นะครับสติกเกอร์ขอบล้อนี้นะครับ ลายเส้นเราก็จะเน้นให้มันมีลวดลายโฉบเฉี่ยวให้ต่อเนื่องกันทั้งรถเลยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาในเพจ เก้าสิบสอง Shop Sticker Design ได้นะครับ รับแต่งลายรถมอเตอร์ไซค์นะครับ บิ๊กไบค์นะครับ สกูตเตอร์นะครับ รถเล็กรถใหญ่นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ เป็นงาน custom ตัดประกอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ผลงานสวยๆของคันนี้กันเลยครับ